สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแจนก็จะทำ vlog one day with me ค่ะ นี่นะคะ อาหารเช้าของแจนค่ะ ก็ในระหว่างกินข้าวนะคะอ้อลืมบอกวันนี้แจนกินเล้งต้มแซ่บค่ะ ระหว่างกินข้าวแจนก็ดูหนังไปด้วยนะคะ แต่หน้าแจนดูเครียดมากเลยค่ะ จริงๆมันไม่เครียดนะคะ อันนี้ก็คือแจนเข้าห้องเรียนแล้วนะคะ แต่ว่าเข้าเร็วเกินค่ะ ก็เลยนั่งเรียนของกิฟเต็ดรอไปก่อนค่ะ อันนี้ก็เริ่มเรียนของแจนเองแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ ก็ที่เห็นแจนเอาหนังสือมาลองกันหลายๆชั้นนะคะ เพราะว่าแจนเขียนไม่ถนัดค่ะทุกคนแจนมีความรู้สึกว่าโต๊ะมันอยู่ต่ำไปหน่อยค่ะ เขียนแล้วมันต้องก้มเยอะค่ะ ก็เลยหาหนังสือมารองเอานะคะ อันนี้ก็คือระหว่างรอเรียนสังคมนะคะ คือเหมือนรอเพื่อนนะคะ แล้วครูก็เปิดเพลงให้ฟังค่ะ
และฉันก็เตรียมเอาหูฟังออกแล้วก็เปิดทิ้งไว้แล้วฉันก็เดินไปหาน้ำกินไปหานู่นนี่นั่น
อันนี้คือครูพูดเหมือนครูรู้เลยค่ะคือทุกครั้งที่ครูพูดอย่างนี้นะคะครูพูดตรงเป๊ะทุกอย่างเลยค่ะทุกคน
โอ๊ย แต่ครูเข้าใจครูนะเพราะว่าครูก็เป็น เวลา ถ้าเป็นเรื่องที่สนใจก็จะฟังแต่ถ้าไม่สนใจเบื่อก็คือเดินหนีเปิดทิ้งไว้ใครจะพูดอะไรก็เรื่องของเขา บางคนเปิดทิ้งไว้จนกระทั่งหมดคาบก็ยังฟังอยู่บางคน ไม่มีอะไรอ่ะ
อันนี้คือเริ่มเรียนจริงๆแล้วค่ะ
ทุกคนเราแปล
เรียนเรื่องแอฟริกาค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในสิ่งที่
เรียนเสร็จแจนก็มานั่งกินข้าวนะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือมีเกมเข้ามาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิชา listening and speaking นะคะ teacher เขาจะให้ทุกคนพูดค่ะ ตอนนี้ teacher อธิบายอยู่ค่ะ ก็คือเย็นนี้แจนมีสอบคณิตศาสตร์นะคะ แจนก็เลยต้องรีบอ่านหนังสือก่อนค่ะ กลัวทำข้อสอบไม่ได้ค่ะ แล้วก็แจนก็อ่านหนังสือไปพร้อมกับโกโก้หนึ่งแก้วค่ะ อันนี้ก็คือแจนเริ่มสอบแล้วนะคะ ที่เห็นเป็นวิดีโอด้านบนก็คือเป็นวิดีโอตอนที่ครูกำลังพูดพูดพูดรอนักเรียนเข้านะคะ อันนี้พูดก่อนสอบค่ะ แล้วเหมือนตอนนั้นก่อนเข้าสอบแจนได้ยินครูพูดว่าครูกำลังติดตามสร้อยสวรรงาด้วยค่ะ แล้วครูก็บอกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วทุกอย่างมันก็เหมือนได้จังหวะพอดีนะคะ คือด้วยความที่แจนเป็นคนที่โอเคค่ะ กลัวผีค่ะ ก็แบบว่าแล้ววันนั้นมีรุ่นน้องมาเล่าเรื่องผีให้ฟังพอดีค่ะ ก็เลย ดูสร้อยสะบันงาไปแล้วกันค่ะ จะได้หายกลัวเรื่องผีค่ะ อันนี้ก็คือแจนเรียนกิจกรรมนันทนาการนะคะ ก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของวันแล้วนะคะ ก็คือทำการบ้านแล้วก็อ่านหนังสือค่ะ แต่ว่าอันนี้แจนอัดมาแค่อ่านหนังสืออย่างเดียวนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Vlog One Day with me ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แจนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ